สวัสดีครับทุกคนนี่คือรายการใหม่ของช่องเรานะครับชื่อรายการว่า G.O.A.T GOAL Analysis โอ้โหนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นรายการที่ผมเนี่ยมีไอเดียแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนุกน่าสนใจนะครับเล่ากันคร่าวๆก่อนนะว่ารายการนี้คืออะไรนะครับอย่างที่ทุกคนทราบกันแล้วว่าผมเนี่ยนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับเวลาหลังเกมเนี่ยนะครับผมจะไม่ได้มานั่งพูดถึงในส่วนของแบบความรู้สึกหรือว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในเกมอย่างเดียวนะครับผมเนี่ยจะมีสิ่งหนึ่งที่ชื่นชอบแล้วก็ทำมาเสมอก็คือการวิเคราะห์ต่างๆในส่วนของหลังเกมนะครับแล้วก็สิ่งที่ชื่นชอบมากๆเลยก็คือวิเคราะห์การเข้าทำประตูนะครับนะในเกมนั้นๆเพราะผมรู้สึกว่าในการเข้าทำประตูเนี่ยโอเคว่าบางลูกมันก็ง่ายบางลูกมันก็ยากและบางลูกเนี่ยนะครับนะมันไม่ได้มีแค่นักเตะที่แอสซิสต์หรือทำประตูได้นักเตะคนอื่นๆที่อยู่ในเพลนั้นๆที่อาจจะไม่ได้โดดเด่นไม่ได้มีส่วนร่วมโดยตรงเนี่ยเขาก็มีความสำคัญมากเช่นกันผมก็รู้สึกว่าเอ้ยชื่นชอบตรงนี้เนาะแล้วก็อยากเอามาเล่าให้ฟังกันนะครับแต่ว่าทีเนี้ยในช่วงนี้มันบอลปิดฤดูกาลไงนะครับก็เลยรู้สึกว่าถ้าจะมาวิเคราะห์เนี่ยวิเคราะห์อะไรดีก็เลยนึกขึ้นได้ว่า จริงๆทีมเราเนี่ยนะครับก็เตะกันมานานแล้วนะ <laughs> แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีคนที่มานั่งวิเคราะห์อะไรแบบนี้ใช่ไหมมันเพิ่งมีมาในช่วงหลังนะครับก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเราเอาประตูเก่าๆที่มันอยู่ในความทรงจำของเราเนี่ยเอามากลับมาวิเคราะห์กันดูไหมว่าเฮ้ยมันดียังไงบ้าง นะครับนั่นเป็นที่มาของในวันนี้นะครับนะของคอนเทนต์นี้เนาะโดยในตอนนี้นะครับตอนที่1เนี่ยต้องบอกว่าประตูนี้เป็นประตูแรกที่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าอยากจะพูดถึงสัก1ประตูก็คือประตูนี้นะครับก็คือประตูชัยของอารอนแรมซี่นะครับนะในเกม FA ครับนัดชิงปี 2014 ที่เจอกับฮัลล์ซิตี้เนาะ เกมนี้นะครับนะผมว่าถ้าใครจำกันได้เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันเนี่ยสำคัญขนาดไหนนะครับหรือถ้าหากว่าใครเพิ่งมาเชียร์เนาะก็จะเล่าให้ฟังสั้นๆคร่าวๆว่าตอนนั้นเนี่ยนะครับ ทีมเราเนี่ยอยู่ในช่วงที่โอ้แย่ จะว่าแย่ไหมมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเพียงแต่ว่ามันดีแค่แบบอยู่ตรงเนี้ยมันไม่ได้มีการพัฒนาที่มันไปไกลมากกว่านี้ ถามว่าแย่ตกต่ำไหมก็ไม่ขนาดนั้นนะเนาะแต่พูดถึงแชมป์เราไม่ได้แชมป์มา9ปีแล้วนะครับแชมป์ครั้งสุดท้ายก่อนหน้านี้ที่เราได้เนี่ยก็คือ FA ครับนี่แหละนะครับในปี 2005 เนาะ จากนั้นมาก็ว่างยาวเลยนะครับว่างยาวเลยโอเคมีไปชิงแชมเปี้ยนลีกบ้างมีไปชิงแคปิตอลวันคัพบ้างนั่นนู่นนี่แต่ก็ไม่ได้ไงนะครับจนในปีนี้นะครับ2014เนี่ยนะครับก็คือมันครบรอบ9ปีแล้วถ้าหากว่าปีนี้เรายังพลาดอีกอะปีหน้า2015ก็จะเท่ากับว่าเฮ้ยเราไม่ได้แชมป์อะไรมา10ปีเลยนะก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับและที่สำคัญคือคู่แข่งที่เจอต้องบอกว่ามันเป็นฮัลล์ซิตี้ก็ไม่ได้ดูถูกฮัลล์ซิตี้นะเขาก็เก่งมากๆแหละนะครับที่เขาฝ่าฟันถึงการเข้าชิงได้แบบนี้เขาต้องมีดีมากๆอยู่แล้วเพียงแต่ว่าพูดถึงความน่าจะเป็นหรือว่าชื่อชั้นหรือว่าโอกาสต่างๆต้องบอกว่ามันเหมาะที่เราจะต้องคว้าแชมป์ให้ได้นะเว้ยโอ้โหต้องเอาแล้วนะครับเพียงแต่พอเริ่มเกมมาทุกคน เราโดนนำก่อน <laughs> เราโดนนำก่อนนะครับโดนนำก่อนแบบเฉยเลยนะครับโดนนำก่อนจากแบบเฉยเลยแบบไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับเราโดนเจมส์เชสเตอร์ยิงตั้งแต่นาทีที่4นะครับแล้วก็โดนเคอร์ติสเดวิสนะครับยิงซ้ำเข้าไปนาทีที่8นะครับไม่ถึง10นาทีอาร์เซนอลนัดชิงเจอฮัลซิตี้ไม่ถึง10นาทีโดนนำ 2-0 โอ้โหจำได้ว่าวันนั้นเนี่ยบรรยากาศคืออึมครึมจัดเลยแบบ ฮะ 2-0 เลยเหรอ <laughs> โดนนำว่าแย่แล้วอันนี้2ลูก ให้ตายสิพระพาเซ่นะครับแต่ทีมเราก็ค่อยๆตั้งเกมตั้งสตินะครับค่อยๆไล่กลับมาจนกระทั่งนะครับในนาทีที่17นะนาทีนี้ลูกนี้ต้องบอกว่าโคตรสำคัญนะครับสำคัญมากๆก็คือฟรีคิกสุดสวยของซันติกาโซล่านะครับที่ยิงไกลเข้าไปนะครับลูกนี้สวยมากๆใครยังไม่ดูต้องลองไปหาดูไฮไลท์ย้อนหลังนะครับลูกนี้โคตรสวยและโคตรสำคัญจริงๆแต่เกมก็ตึงๆเนาะจนกระทั่งเราก็มาได้ประตูตีเสมอจนได้นะครับจากลูกมงจ่อๆนะครับเข้าไปของโรลองกอสเซลนี่เนาะซึ่งลูกนี้ก็พี่ก๊อตหม่งแล้วก็เจ็บด้วยนะเจ็บด้วยแต่ก็โอเคยังเล่นต่อได้สบายๆอยู่แล้วนะครับจบเกมในเวลา 90 นาทีเสมอกัน 2-2 นะครับนั่นแหละตอนนั้นคือเสมอ 2-2 เสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็เกมก็เล่นกันต่อไปในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับทีมเราก็เปลี่ยนตัวมามากมายทีมเฮาก็เปลี่ยนตัวมามากมายนะครับจนกระทั่งมันมีประตูนี้ซึ่งเป็นประตูชัยและก็เป็นประตูที่เราจะมาวิเคราะห์กันในวันนี้นั่นแหละนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง นี่ภาพนี้ฉลองแชมป์เลยสวยงามมากๆนะครับแต่ว่าก่อนที่จะมาได้ชูถ้วยแบบนี้ ก่อนจะชูถ้วยแบบนี้ต้องบอกว่าไม่ง่ายเหมือนกันนะครับ อ่ะเรามาย้อนอดีต timelapse กันดีกว่ามาดูกันหน่อยดีกว่านะครับใน play นี้นะครับนะนาทีที่108นะครับก่อนที่จะมาเป็นภาพเนี่ยนะครับมันคือการที่ลูคัสฟาบิสกี้เนาะเปิดยาวมาตรงบริเวณประมาณนี้แหละนะครับ แล้วมันก็ออกข้างไปนะครับทำให้เราได้ทุ่มนะฮัลซิตี้เข้ามามงสกัดออกข้างไปเราได้ทุ่มนะครับใน play นี้คนที่ทุ่มเร็วก็คือคีแรนกิฟนะครับนี่แบ็กซ้ายคีแรนกิฟตอนนั้นก็ทุ่มให้โทมัสโลซิสกี้นี่นะครับโลซิสกี้ก็รับบอลเสร็จปุ๊บนี่ใน play นี้นะครับเราจะเห็นว่าในช่วงนาทีนั้นเนี่ยทีมซ่อนเราเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนแผนแล้วนะครับเล่นเป็นกองหน้าคู่ กองหน้าคู่นะครับคนในภาพนี้ที่อยู่ระหว่างเส้นสีแดง2คนนี้ก็คือโอลิเวียชิลูนะครับกับยาย่าซาโนโกส่วนตรงกลาง4คนเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีตัวริมเส้นธรรมชาติเลยนะครับ4คนตอนนั้นเนี่ยจะมีอารอนแรมซี่มิเกลอาร์เตต้าโทมัสโลซิสกี้แล้วก็แจ็ควิลเชียร์นะครับจะเห็นว่าแต่ละคนไม่ใช่ตัวริมเส้นกันเลยนะครับแต่ว่านี่แหละคือความเจ๋งของอาร์เซนเวนเกอร์เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับใน play นี้หลังจากที่โทมัสโลสกี้เนาะได้บอลมานะครับเขาก็เนี่ยพาบอลหักเข้ามาตรงกลางแล้วก็มองหาเพื่อนแล้วเฮ้ยมันจะจ่ายตรงไหนดีนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีช่องขนาดนั้นทำให้โลสกี้ก็เลือกเล่นง่ายๆนะครับคืนมาที่อารอนแรมซี่ตรงนี้นี่จากภาพแรกที่อยู่ข้างบนนี้นะ ก็ไหลต่อมาให้แรมซี่นะครับปึ้งพอใน play เนี้ยพอบอลมาถึงแรมซี่เนี่ยจะเห็นว่าลูกศรนะครับลูกศรของผมที่ผมขีดไว้ให้3เส้นเนี่ยอันนี้คือทางเลือกนะครับที่แรมซี่สามารถจะจ่ายได้ง่ายๆนะครับเอาทางนี้ก่อนทางแรกนะครับก็คือจ่ายยัดเข้าไปตรงกลางนะครับยัดเข้าไปตรงนั้นเลยให้กับแจ็ควิลเชียร์นะครับไปตรงนั้นเลยมีแจ็ควิลเชียร์อยู่นะครับเพียงแต่ว่ามันก็มีนักเตะของฮัลล์ซิตี้อยู่ใกล้ๆเช่นกันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับหรือจะจ่ายเส้นนี้เส้นที่2นะครับก็เป็นเส้นตัวบนตรงนี้จะเป็นพื้นที่บริเวณฝั่งขวาซึ่งคุณจะเห็นว่ามันไม่มีใครเลยอะริมเส้นฝั่งขวาของเราอะณตอนนั้นมีเพียงแค่คนเดียวที่วิ่งขึ้นวิ่งลงก็คือบักกาลีซานยาแบ็คขวาตอนนั้นนะครับแรมซี่สามารถจ่ายไปตรงนั้นตรงนี้ได้ให้ซานยาได้ซึ่งซานยาก็กำลังเติมขึ้นมาอยู่นะครับหรือแรมซี่จะสามารถ play safe ก็ได้ก็จ่ายคืนหลังไปตรงนี้ทางเรื่องที่3ซึ่งข้างหลังก็คือมิเกลอาร์เตต้านะครับกุนซือเราเนี่ยแหละปัจจุบันเนี้ยนะครับเล่นอยู่นะครับอยู่หลังแรมซี่ใน play นี้แรมซี่มี3ทางเลือกให้จ่ายนะครับจะสามารถเล่นได้หมดเลยแต่ว่าทางที่แรมซี่เรียกก็คือทางแรกครับจ่ายมาให้กับแจ็ควิลเชียร์ตรงกลางเพราะว่าสถานการณ์ณตอนนั้นคือเราต้องการประตูมากๆแล้วก็พยายามจ่ายบอลขึ้นหน้ากันตลอดเลยจริงๆใน play นี้ชื่นชมแรมซี่นะกล้าจ่ายมากๆนะครับปึ้งพอมาถึงแจ็ควิลเชียร์นะครับ มีนักเตะฮัลล์ซิตี้อยู่ใกล้ๆอยู่แล้วนะครับทำให้พอบอลมาถึงวิลเชียร์ปุ๊บเนี่ยแทบจะไม่มีเวลาเลยครับแทบจะไม่มีเวลาให้ได้เล่นอะไรเยอะเลยนะครับแต่วิลเชียร์ก็ต้องบอกว่าโอ้โหไหวพริบแล้วก็ทักษะดีมากๆใน play นี้วิลเชียร์เขารับบอลและเขาก็พลิกตัวมาทางซ้ายมือตัวเองทันทีซึ่งมันสวนทางกันกับนักเตะฮัลล์ซิตี้ที่วิ่งขึ้นไปนะครับนักเตะฮัลล์ตอนแรกอยู่ตรงนี้ เขาก็วิ่งไปตรงนี้ปุ๊บ ใช่ไหมวิ่งไปทางนี้แต่วิลเชียร์รับบอลปุ๊บพลิกมาทางซ้ายมาทางนี้มันสวนทางกัน นะครับทำให้วิลเชียร์เนี่ยสามารถพลิกบอลมาได้แต่อย่างที่บอกนะครับว่าพลิกมาได้ก็จริงแต่ว่ามาแต่บอลแต่ตัวไม่มาด้วย <laughs> ตัวไม่ได้มาด้วยนะครับวิลเชียร์ก็โดนตึ้งชนเข้าไปปึ้ง วิลเชียร์ก็นอนท่านี้เลยแอ้งแม้งเลยนะครับนี่ <laughs> ดูท่าวิลเชียร์แอ้งแม้งเลยนะครับแล้วก็ทำให้ใน play เนี้ยบอลที่วิลเชียร์พลิกมาเนี่ยมันก็ไม่สามารถทำอะไรต่อได้เนาะและบอลก็กำลังจะไหลไปหานี่ครับเจมส์เชสเตอร์ เซนเตอร์ตัวกลางของเฮาในเวลานั้นทั้งโซโนโก้ทั้งชิลูไม่ได้อยู่ในท่าทางที่พร้อมเล่นนะครับและทีมเราเองก็พอวิลเชียร์ล้มปุ๊บเนี่ยก็อยากได้ฟาวล์เฮ้ยยกมายกมือกันแต่ว่าฮัลล์ซิตี้เองเขาก็ไหวพริบดีพอเจมส์เชสเตอร์ในจังหวะนี้นะครับทันทีที่บอลมาถึงเท้าของเขาเนี่ยเขาไม่เก็บบอลไว้กับตัวนานเลยครับเนี่ยเห็นป่ะคุณดูนักเตะทีมเราเด แรมซี่ชูมือนะครับชิลูชูมือ พี่แป้งนะครับโรซิสกี้ก็ชูมือว่าแบบเฮ้ยมันต้องฟาวล์แล้วนักเตะเฮาเองเนี่ยก็ดูคิดว่าเฮ้ยน่าจะฟาวล์เหมือนกันนะครับเพียงแต่ใน play นี้กรรมการไม่เป่าและเจมส์เชสเตอร์คือคนที่ปฏิกิริยาเร็วที่สุดเพราะว่าอย่างที่บอกว่าใน play เนี้ยพอบอลไหลมาเข้าทางเขาอ่ะเขาแปรสวนทันทีเลยปึ้งไปให้เดวิดเมเยอร์ตัวบนนี้นะครับ ไปให้เดวิดเมเยอร์ตัวบนนี้ทันทีเลยนะ ไม่จับสัก play เดียว และมันทำให้ฮัลซิตี้สามารถเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้ทันทีเนี่ยพอบอลแต่ว่าพอบอลมาถึงเมเยอร์ปุ๊บเนี่ยก็ต้องบอกว่าด้วยนะตอนนั้นเนี่ย แรมซี่เองก็อยู่ใกล้ๆใช่ป่ะในบริเวณนี้แรมซี่อยู่ใกล้ๆใกล้ๆเหมือนกัน พอเมเยอร์ได้บอลอ่ะเมเยอร์พลิกมาปุ๊บเนี่ยเขาไม่เลือกที่จะจ่ายเว้ยใน play เนี้ยก่อนจะมาเป็นภาพเนี้ยนะครับ ก่อนจะมาเป็นภาพเนี้ยจะเห็นว่าเมเยอร์เนี่ยพลิกมาแล้วนะและมีพื้นที่ที่จะจ่ายบอลได้ประมาณ 1-2 ทางเลยอ่ะแต่ว่าสิ่งที่เมเยอร์เลือกทำก็คือดวล 1-1 กับแรมซี่ครับ ต้องการที่จะเนี่ยเลี้ยงผ่านไปเลยจากกระชากผ่านไปเลยนะครับแต่ว่าใน play นี้ต้องบอกว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดของเมเยอร์แล้วก็เป็นการทำที่ยอดเยี่ยมมากๆของแรมซี่เพราะว่าทันทีที่เมเยอร์นะครับตัดสินใจกระชากผ่านแรมซี่มาปุ๊บ ใน play นี้ก็ผ่านมาจริงๆนะครับก็ผ่านแรมซี่มาจริงๆเพียงแต่ว่าแรมซี่เนี่ยสามารถกลับตัวแล้วก็จิ้มด้วยเท้าซ้ายได้ทันทำให้เมเยอร์เนี่ยก็ผ่านมาแต่ตัวแต่ว่าบอลเนี่ยมันถูกแรมซี่จิ้มคืนมาแล้วและทิศทางบอลเนี่ยมันพุ่งมาตรงนี้มันทำให้ใน play เนี่ยฮัลซิตี้ไม่สามารถเล่นบอลต่อได้เพราะบอลที่มันล้นออกมาก็เข้าทางอาร์เซนอลซึ่งในตรงนั้นมีอาร์เตต้ากับบากาลีซานย่าอยู่2คน นี่เห็นป่ะจากตอนแรกคนนี้นะครับน่าจะเป็นจอร์จบอยนะจอร์จบอย 1-1 กับซานย่าอยู่นะครับจอร์จบอยวิ่งขึ้นหน้าไปเลยและเขาไม่เห็นอยู่แล้วว่าเมเยอร์จะโดนสกัดแต่ว่าซานย่าใน play เนี่ยคุณดูหน้าซานย่าเลยซานย่าหันไปดูอยู่ว่า บอลตรงนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างมันทำให้ทันทีที่แรมซี่จิ้มมาปุ๊บจอร์จบอยวิ่งขึ้นหน้าเพลินเลยไปแล้ว จอร์จบอยเลยไปแล้วแต่ว่าซานย่าหยุดตัวเองได้แล้วก็รับบอลที่กระชอกไปได้หรือต่อให้ไม่มีซานย่าก็ยังมีมิเกลอาร์เตต้าอยู่ตรงนั้นที่สามารถรับบอลได้เช่นกันและก็ต้องบอกว่ามันเหมือนเป็นการตีปิงปองโต้กันทันทีเลยอะเพราะว่าทันทีที่บอลมันกระชอกเข้ามาเข้าทางซานย่าเสร็จปุ๊บ เดวิดเมเยอร์ที่ตอนแรก พุ่งเข้ามาก็อยู่ตรงนี้และแรมซี่ที่สกัดได้อะวิ่งขึ้นสวนไปแล้ว แรมซี่วิ่งขึ้นสวนไปแล้วทำให้ซานย่าจ่ายบอลจังหวะเดียวให้แรมซี่ และแรมซี่หลุดมาที่บริเวณฝั่งขวาเลยนะครับพาบอลขึ้นมาฝั่งขวาเลยคนนี้คือแรมซี่นะเพียงแต่ว่าใน play นี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงท้ายเกมแล้วก็ ฮัลซิตี้เองเนี่ยนะครับเขาตั้งใจเล่นเกมรับมากๆอยู่แล้วทำให้การโต้กลับในครั้งเนี่ยใน play เนี่ยนะครับเนี่ยของแรมซี่มันไม่ได้เป็นการเคาน์เตอร์แบบโล่งๆทันทีทำให้แรมซี่ไม่สามารถทำเร็วได้ครับเขาจำเป็นจะต้องจ่ายคืนหลังมาก่อนนี่เห็นไหมรับบอลมาปุ๊บเนี่ยเดวิดเมเยอร์ลงมานี่แหละลงมาคอยซ้อนแรมซี่แล้วนะครับแรมซี่ก็เลยดึงช้าแล้วก็จ่ายบอลคืนมาให้มิเกลอาร์เตต้าก่อนนี่อาร์เตต้าอยู่ตรงนี้นะครับ จ่ายบอลคืนมาให้อาร์เตต้าปุ๊บ ต้องบอกว่าณตอนนั้นเนี่ยมันเป็น signature ของทีมเราจริงๆเนาะก็คือฟุตบอล one touch นะครับนะ จังหวะเดียวบอลจังหวะเดียวภาษาไทยเนี่ยแหละนะครับตอนนั้นเนี่ยทีมเรามีอะไรแบบนี้ให้เห็นกันประจำนะครับซึ่ง play นี้มันก็เป็นแบบนั้นเพราะว่า คุณดูตอนแรก แจ็ควิลเชียร์ใน play เนี้ยเขาไม่สามารถเล่นได้เพราะว่าอะไรเพราะถ้าหากว่าแรมซี่จ่ายมาตรงๆตรงนี้นะครับ จะสามารถโดนนักเตะเฮาวิ่งมาตัด ได้ทันทีเลย นักเตะเฮารอตัดอยู่นะครับแต่ แน่นอนว่าพอแรมซี่จ่ายคืนมาให้อาร์เตต้าปุ๊บเนี่ยด้วยทิศทางบอลที่มันมาทางนี้นะครับทำให้นักเตะเฮาเองก็ต้องพาตัวเองขึ้นมาสูงและพอขึ้นมาสูงนิดนึงปุ๊บ ทำให้เขาอยู่ห่างจากวิลเชียร์เนี่ยจากทิศทางบอลที่มันจะมาตรงนี้นะครับทีมเราเลือกจ่าย2จังหวะมันทำให้บอลมาถึงแจ็ควิลเชียร์ด้วยความรวดเร็วและเฮาซิตี้เองไม่สามารถตั้งรับได้ทันความแจ็ควิลเชียร์ทุกคนอย่างที่เห็นใน play เนี่ยที่บอกว่าแจ็คมันจับแล้วมันพลิกเลยทันทีอ่ะใน play นี้มันก็ทำอีกเช่นกันเพราะว่ามันเป็นบอลจังหวะเดียวมาจากอาร์เตต้าเสร็จปุ๊บแจ็ควิลเชียร์เขาไม่ได้จับแล้วคิดต่อจะทำยังไงนะครับเขาคิดไปแล้วเขาจะต้องทำยังไงเพราะว่าพอทันทีที่บอลมาถึงปุ๊บเขาพลิกทางซ้ายเหมือนเดิมเลย เนี่ยพลิกมาทางเนี้ย ทางซ้ายเหมือน play นี้เลยเหมือนป่ะเหมือนเป๊ะเลยนะครับ วิลเชียร์พลิกเข้าซ้ายพอพลิกเข้าซ้ายปุ๊บทิศทางมันเปิด ทิศทางมันเปิดและข้างหน้ามันมีกองหน้าคู่อยู่ก็คือชิลูกับซานโนโก้ เป็นหน้าคู่กันนะครับทำให้ใน play นี้วิลเชียร์สามารถจ่ายยัดเข้ามาตรงกลางตรงนี้ได้ระหว่างชิลูกับซานโนโก้เพียงแต่ว่าอย่างที่เราเห็นกันว่าทั้งชิลูแล้วก็ซานโนโก้เนี่ยนะครับเขาโดนประกบ 1-1 กันอยู่ทั้งคู่ทั้งคู่มีคู่ประกบอยู่แล้วก็มีนักเตะเฮาที่เป็นฟรีอยู่เหมือนกันดังนั้นก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพียงแต่ว่าเราก็ต้องชื่นชมนักเตะเราในจังหวะนี้โดยเฉพาะยาย่าซานโนโก้แล้วก็ชิลูนะครับเพราะว่าทิศทางบอลใน play เนี้ยของแจ็ควิลเชียร์ที่จ่ายเข้ามาเนี่ยมันดูจะพุ่งเข้าหายาย่าซานโนโก้มากกว่าและซานโนโก้เองเนี่ยนะครับทันทีที่บอลไหลมาหาเขาอ่ะเขาไม่ได้ยืนรับบอลเฉยๆเว้ยเขาพยายามวิ่งพุ่งเข้าไปรับบอลจากท่าจากตรงเนี้ยวิ่งเข้ามาทางนี้มันทำให้นักเตะ2คนที่ประกบ ชิลูและซานโนโก้อยู่อ่ะ มันจึงจะต้องปล่อยชิลูทิ้งและมาลุม 2-1 ใส่ซานโนโก้เห็นป่ะ เจมส์เชสเตอร์กับคนนี้ไม่แน่จำไม่ได้ว่าใครนะครับ 2-1 ใส่ยายาซานโนโก้ซึ่งโดน 2-1 อ่ะโดยมากก็คงจะเสียบอลไปแล้วแต่ว่าซานโนโก้เองเนี่ยด้วยรูปร่างที่เขาสูงใหญ่นะมันก็ขาแข้งมันก็ยาวอยู่แล้วก็พอจะดึงจังหวะได้และแน่นอนว่าในเสี้ยววินาทีนั้นทันทีที่ซานโนโก้ดึงไป2ทำให้ชิลูเนี่ยโล่ง โล่งแป๊บหนึ่งทันทีเลยโล่งแบบแป๊บหนึ่งทันทีชิลูก็เลยวิ่งสวนขึ้นไปในบริเวณพื้นที่ว่างข้างบนมันวิ่งกันเป็นตัว X อ่ะจากซานโนโก้วิ่งมาทางนี้ชิลูวิ่งไปทางนี้ และต้องบอกว่าพอซานโนโก้โดน 2-1 อยู่อ่ะโอเคแหละว่าเขาว่าไม่สามารถเล่นบอลต่อได้มันทำให้บอล ทะลักออกมาข้างหลังเพียงแต่ว่าข้างหลังเนี่ยมันมีชิลูที่มันไปคอยรับจังหวะ2อยู่แล้วอ่ะนะครับเนี่ยปึ้งพอบอลมันปิ้นออกมาเข้าทางชิลู ชิลูจับบอลในวินาทีนี้เป็นวินาทีที่ชิลูเพิ่งจะจับบอลเลยนะเนี่ยบอลอยู่เนี่ยนะครับ บอลอยู่ตรงนี้ และต้องบอกว่าทุกคนหลังจากจังหวะนี้ผมขอชื่นชมชิลูสุดๆเลยนะครับ เพราะทันทีที่ชิลูได้บอล ถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ชิลูอ่ะ ผมว่าเขาคงจะต้องพยายามแต่งเพื่อยิงประตูแล้วล่ะ ใช่ป่ะ จะต้องพยายามยิงอ่ะ ไม่รู้จะเข้าไม่เข้าไม่รู้อ่ะ แต่กูเป็นกองหน้ากูต้องจบเอาไว้ก่อนนะครับ แต่ชิลูก็คือชิลูทุกคน อย่างที่เรารู้จักกันนะครับ ใน play นี้ทุกคนดูกันดีๆ อันนี้ช็อตต่อช็อตเลยนะ วิต่อวิเลย ไม่ถึงวิด้วยนะครับ ทันทีที่ชิลูได้บอลนะครับ มันจะมีเจมส์เชสเตอร์มาตามชิลูทันที ปุ๊บ สิ่งที่ชิลูทำก็คือ แม่งเลี้ยงบอลขึ้นหน้าไปนิดนึง เพียงแค่นิดเดียวอะจากภาพเนี้ยตอนแรกมันรับบอลตรงเนี้ย มันจะสามารถแต่งยืนแล้วก็ตั้งหลักยิงเลยก็ได้ แต่ชิลูไม่เลี้ยงปุ๊บจับบอลปุ๊บแล้วเลี้ยงขึ้นหน้า เป็นภาพนี้ พอเลี้ยงขึ้นหน้าเสร็จปุ๊บ มันทำให้อะไรครับ ทั้งเจมส์เชสเตอร์เอง แล้วก็คนนี้เองจะไม่ได้ว่าใครนะทำให้สองคนนี้มันจำเป็นจะต้องวิ่งตามชิลูไปไง เพราะชิลูพาบอลไปตรงนั้น ซึ่งเป็นพื้นที่ว่าง ถามว่าทำไมชิลูเลี้ยงไปข้างหน้า จะบอกว่าเขาพยายามหาจังหวะแต่งเหรอ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ แต่ชิลูก็คือชิลูครับเพราะว่าทันทีที่ชิลูเลี้ยงขึ้นหน้ามาเพียงแค่หนึ่งจังหวะ และนักเตะของฮัลล์ซิตี้นะครับ ทั้งเจมส์เชสเตอร์แล้วก็ทางแบ็กซ้ายคนนี้ไม่ชัวร์ว่าใครนะ ตามมาประกบชิลูเสร็จปุ๊บ มันทำให้ตรงนี้มีพื้นที่ว่าง นิดเดียวจริงๆอ่ะ ซึ่งมันพอแล้ว และชิลูครับ การที่เขาเลี้ยงไปตรงนั้นเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเขาเลี้ยงไปเพราะหาจังหวะยิง แต่เขาเลี้ยงขึ้นไปเพราะต้องการที่จะซื้อพื้นที่ให้คนที่เข้ามาข้างหลังอย่างอารอนแรมซี่ครับ แรมซี่วิ่งเข้ามา off the ball โล่งๆเลยนะครับ วิ่งเข้ามาหาพื้นที่ว่าง ชิลูสร้างพื้นที่ว่างให้ และชิลูครับ ชิลูก็คือชิลูครับ หลังจากดึงไป2เสร็จปุ๊บ เขาตอกส้นทันที และทุกคนการที่คนจะตอกส้นได้และแม่นยำแบบเนี้ยไม่ใช่ว่าฟลุก ผมมั่นใจว่าชิลูเขาเห็นแรมซี่ตั้งแต่จังหวะนี้แล้วครับ ตั้งแต่ที่เขารับบอลแล้ว เพราะว่าด้วยทิศทางหน้าเนี่ยมันหันมองไปทางนี้ และแรมซี่มันกำลังวิ่งเติมมาทางนี้ เพียงแค่ 3 วินาทีอ่ะชิลูรับบอลเลี้ยงขึ้นหน้านิดนึง สร้างพื้นที่ว่างและตอกส้นให้แรมซี่ และแรมซี่ก็วิ่งเข้ามาครับ ในพื้นที่ว่างตรงนี้เพียงแค่นิดเดียว และด้วยพื้นที่ว่างที่มันจำกัดแบบนั้นแรมซี่เองก็รู้ดีว่าคงจะไม่สามารถที่จะจับบอลและแต่งง้างยิงอะไรได้มากขนาดนั้น เพราะว่าจะโดนเฮาถึงตัวแน่ๆ สิ่งที่เขาเลือกทำก็คือ จิ้มหัวเกือกไซก้อยด้วยเท้าขวาครับ ยิงจังหวะเดียวเนี่ย จิ้มปุ๊บยิงจังหวะเดียวเข้าไป แล้วลูกมันไซก้อยเล็กๆ เสียบเข้าเสาแรกไปแบบหมดจดอะหมดจดจริงๆอะแล้วก็เป็นภาพนี้ที่เราจำกันได้ หมดจดจริงๆอ่ะ ทุกคนทุก play ใน play นี้นะครับทุกคนสำคัญหมดและต้องบอกว่ามันเป็นประตูที่สำคัญจริงๆเพราะมันเป็นประตูชัยสุดท้ายนะครับและในเกมนี้เราก็สามารถชนะเฮาไปได้ 3-2 โอเคว่าในภาพรวมนะครับมันอาจจะดูน่าผิดหวังแต่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรมันกดดันเราไม่ได้แชมป์มานานทุกอย่างมันตึงเครียดไปหมดนะครับดังนั้นการที่กลับมาได้แชมป์แรกในรอบ9ปีนะครับและต้องบอกว่าสำคัญมากจริงๆของอาร์เซน เวนเกอร์ในช่วงท้ายอาชีพเนาะเกมนี้เป็นเกมที่น่าจดจำแน่ๆและผมก็เชื่อว่าประตูนี้ก็เป็นประตูที่ใครหลายคนจดจำได้แน่ๆนะ เป็นไง Ghost Goal Analysis นะครับชอบไหม ชอบไหมนะครับเอาประตูเก่าๆมาคุยกันมาวิเคราะห์กันว่า มันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะประมาณนี้แหละครับแล้วก็ตั้งใจว่าจะทำตอนละประตูพอนะครับไม่ต้องนานอาจจะทำหลายตอนหน่อยนะครับแบ่งๆกันไปในอนาคตเพราะว่าประตูสวยๆประตูดีๆก็เยอะทีมเรามันเก่งอยู่แล้วอะ <laughs> หยอกๆนะครับชอบไม่ชอบยังไงมีอะไรแนะนำติชมเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาบอกมาได้เลยนะครับนะช่วงนี้ในเดือนกรกฎาคมนี้เป็นต้นไปต้องบอกว่าคอนเทนต์ใหม่ของช่องผมเนี่ย เยอะมาก เยอะมากๆอย่างที่ทุกคนน่าจะได้เห็นกันไปบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดเรามีโอกาสได้ไลฟ์สดเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้างและแต่ละอย่างคืออะไรอ่ะเดี๋ยวมาเล่ากันนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับนะแล้วก็สำคัญที่สุดเลยนะครับฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับนะคอนเทนต์เก่าๆเอาเรื่องเก่าๆมาคุยกันแบบนี้ผมว่ามันน่าคิดถึงดีนะครับฝากไลค์ฝากแชร์กันไปเยอะๆด้วยนะรบกวนทุกคนด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย